คนจนเฮลั่น บัตรคนจนรับเงิน 500 บาท ต่อเนื่องอีก 12 เดือน พร้อมเงินเยียวยา 5,000 บาทอีก 1 เดือน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ เฮดังๆ สิ้นปีนี้หรือว่าต้นปีหน้า ลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ด้านกระทรวงการคลังประชุมด่วน มอบนโยบายของกระทรวงการคลัง เพื่อเตรียมพร้อมใช้เยียวยาประชาชน ด้านบัตรคนจนเพิ่มเงิน 500 บาท ต่อเนื่องถาวรอีก 12 เดือน จากคนละ 200 ถึง 300 บาท กลายเป็นได้เพิ่มคนละ 400 ถึง 500 บาท ตลอดอายุ 1 ปี โดยเพิ่ม 7 เงื่อนไข สำหรับบัตรคนจนเพื่อลงทะเบียนใหม่ และลงทะเบียนเยียวยารับเงิน 5,000 บาทต่ออีก 1 เดือนสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือใดๆเลย พร้อมกลุ่มร้องทุกข์รวดเดียว 15,000 บาท นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานการประชุมมอบนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ณ ห้องประชุมวายุภักษ์ 4 ของกระทรวงการคลัง เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 63 โดยการมอบนโยบายมีการหารือหลักๆหลายเรื่อง ก็ได้แก่ มาตรการบัตรคนจนเคาะเงิน 500 บาทต่อเนื่องอีก 2 เดือน และช็อปดีมีคืน รวมถึงโครงการคนละครึ่งที่เป็นมาตรการระยะยาวทั้งสิ้นทั้ง 3 โครงการ โดยโครงการทั้งหมดก็ได้เคาะครบแล้ว เหลือโครงการบัตรคนจน โดยเนื้อหาการประชุมก็มีดังนี้นะคะ โดยจะจัดสรรใหม่สำหรับบัตรคนจน โดยเพิ่มอีก 7 เงื่อนไข เพื่อลงทะเบียนใหม่ โดยการลงทะเบียนรอบใหม่นั้น ขั้นแรกก็คือดังนี้นะคะ ตัวอย่างที่ 1 นะคะ ครอบครัวนายเอมีสมาชิกในครอบครัวจำนวน 4 คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ได้ 400,000 บาทต่อปี ส่วนคนอื่นๆในครอบครัวไม่มีรายได้ วิธีคิดก็คือ รายได้ของพ่อจำนวน 400,000 บาท หารด้วยจำนวนสมาชิกจำนวน 4 คน ก็เท่ากับว่ามีรายได้คนละ 100,000 บาทต่อคน ย่อมเท่ากับว่าครอบครัวนายเอมีสิทธิ์ที่จะได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ ครอบครัวนายบีมีสมาชิกในครอบครัวจำนวน 4 คน ผู้เป็นพ่อสามารถหารายได้ได้ 200,000 บาทต่อปี และลูกชายสามารถหารายได้ได้อีก 300,000 บาทต่อปี วิธีคิดก็คือ รายได้ของพ่อและรายได้ของลูกชายรวมกันได้ 500,000 บาทต่อปี หารด้วยจำนวนสมาชิกจำนวน 4 คน ก็ตกรายได้เฉลี่ยคนละ 125,000 บาทต่อปี ย่อมเท่ากับว่าครอบครัว B ไม่มีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ และนี่ก็คือเกณฑ์คร่าวๆนะคะสำหรับการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยนายลวรณแสงสนิทบอกว่าจะเพิ่มเงินให้แบบถาวรคนละ 400 ถึง 500 บาท ไม่ใช่ 200 ถึง 300 บาทอีกต่อไป เพราะคาดว่าจะคัดคนออกเป็นจำนวนมาก ส่วนโครงการแจกเงินต่ออีก 5,000 บาทอีก 1 เดือนนั้น ไม่รวมกลุ่มร้องทุกข์นั้น กระทรวงการคลังคาดว่าจะใช้งบประมาณ 50,000 ล้านบาท อัดฉีดให้เฉพาะสำหรับกลุ่มที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น จากโครงการของรัฐบาลจริงๆ ซึ่งทางกระทรวงการคลังคาดว่าเหลืออยู่อีกประมาณ 5 ล้านคนเท่านั้น รวมถึงเด็กจบใหม่ที่ได้รับผลกระทบด้วย แต่เนื่องด้วยมีโครงการอุ้มชูเด็กจบใหม่มากมายทำให้กระทรวงการคลังต้องคิดใหม่ว่าจะคัดกลุ่มเด็กจบใหม่ออกหรือไม่ ไม่ให้สามารถลงทะเบียนได้ โดยเงื่อนไขก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับการประชุมของกระทรวงการคลังนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ